สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ 18 เดือน 9 ปี 68 นะครับผม นะเมื่อวานนี้ เด่นมาอยู่นะแต่เจาะไม่มาแต่ว่าเจาะไม่เข้าเลยนะ เด่นมา3ฮานอยนะกาซา ให้6กับ7ออกมา6 7พิเศษนี้ผมให้3นะ ฟัน3ออกมา33ออกดิกเบิล VIP ผมให้8กับ3นะออกมา81นั่นแหละเจาะไม่เข้าเลย ขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับฮานอยเมื่อวานนี้ก็ยากเนาะเด่น เลขออกเบิ้ลเนาะแล้วก็มาออกเลขตัวเดิมด้วยนะปกติก็ออก05ตัวเดิม แก้มือใหม่แล้วกันเนาะวันเนี้ย มาเริ่มจากหน่วยแรกกันเลยครับผม ฮานอยกาซาเด่น9นะ9กับ0แล้วกัน9กับ0นะครับ97 93 97 93 96 07 03แล้วก็06นะครับตัวกัน95 05นะ94แล้วก็98เอา9แล้วกันนะ ตัวฟันนะครับเป็นเลข9นะตัวเน้น93 97 96แล้วก็07นะหวยฮานอยแรกนะครับฮานอยกาซา ก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยพิเศษ หวยฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ก็จะเป็น1กับ8 1กับ8นะครับ13 15 13 15 19นะ 83 85แล้วก็89นะครับตัวกัน16 86 82มา แล้วก็80เน้นที่8แล้วกันหน่อยเนี่ย เน้นที่8แล้วกันเนาะ83 83 85 89แล้วก็15นะครับผม สำหรับฮานอยพิเศษนะครับก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยปกตินะครับผม ฮานอยปกติวันนี้ก็จะเป็น1กับ8 1กับ8นะครับ13 15 16 83 85แล้วก็86นะครับตัวกัน12 82 10แล้วก็19ละกัน เน้นที่1ละกันนะ เน้นที่1ละกันตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี13 15 16แล้วก็85นะครับผม13 15 16 85เนาะสำหรับฮานอยปกติก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น ฮานอย VIP นะครับผม สุดท้ายละ นอย V นะครับวันนี้ก็จะเป็น1กับ8วันนี้มี1กับ8มาแน่นอนก็จะมี13 15 16 13 15 16 83 83 85แล้วก็86นะครับตัวกัน14 84 12นะครับผมแล้วก็19 12 19นะครับ นะผมคิดว่า1มา ผมคิดว่า1นะครับก็จะมี13 15 16แล้วก็83นะครับ นะหวยฮานอยนะครับผมสูตร แยกนอยก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น ตัวเลขนะครับ3ตัวเลขวันนี้ก็จะมีเลข1เลข8นะ3กับ5เนี่ย3กับ5ผมคิดว่า ผมว่าน่าจะมาทั้ง2ตัวเลยนะ3กับ5เนี่ยแต่ว่าผมจะเอา3แล้วกันนะ1 8แล้วก็3นะครับนะพี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้วนำเอาตัวเด่นมาจับคู่กับเลข1เลข8แล้วก็เลข3ได้เลยเนาะ หรือว่าจะเอาทั้ง3ตัวนี้มาจับวินกันก็ได้นะก็จะมีถ้าจะเอามาจับวินกันเนาะก็จะมี18นะ18 13แล้วก็83นะครับผม18 13 83ตัวเลขก็3หางนะ ถ้าจะเอามาจับวินกันเองนะ ไม่แน่ไม่นอนอาจจะมาแบบนี้ก็ได้นะ ก็ลองดูเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ